ที่โรงเรียนเบญจมมหาราชอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 27 ระดับจังหวัดอุบลราชธานี โดยไลออนนัททีอภิปรินทร์สวัสดิ์ประธานเขต 9 อ่านแนวพระราชดำริ และไลออนปรีวดี อภิปรินทร์สวัสดิ์ประธานจัดการแข่งขันตอบคำถาม กล่าวรายงานการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประถมศึกษาตอนปลายจำนวน 37 โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 26 โรงเรียน ไลออนปรีวดี อภิปรินทร์สวัสดิ์ประธานจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 27 จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนดำเนินการโดยสโมสรไลออนสากลภาครวม 310 ประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดให้มีการแข่งขัน 3 ระดับคือ ระดับจังหวัดแข่งขันวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ระดับภาคแข่งขันวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 ระดับประเทศแข่งขันวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 สำหรับรอบแรกระดับจังหวัดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ด้วยวัตถุประสงค์ที่จะตอบสนองพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อที่จะส่งเสริมเพิ่มแหล่งเรียนรู้ให้มากขึ้นในเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปสำหรับการแข่งขันระดับจังหวัดได้กำหนดให้โรงเรียนส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันได้โรงเรียนละ 1 ทีมจำนวน 3 คนต่อ 1 ระดับ โดยสามารถส่งได้ทั้ง 2 ระดับคือระดับประถมศึกษาตอนปลายและมัธยมศึกษาตอนต้น การแข่งขันใช้เนื้อหาในหนังสือสารานุกรมไทย ระดับประถมศึกษาตอนปลายเล่มที่ 34 42 และฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่ 12 17 18 การแข่งขันตอบคำถามสำหรับระดับประถมปลายจำนวน 80 ข้อ และสำหรับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 120 ข้อ โรงเรียนที่ได้คะแนนสูงสุด โรงเรียนของแต่ละระดับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปแข่งขันในระดับภาคต่อไป
พร้อมกันนะคะ แข่งขันกับเราทั้งอำนาจศรีสะเกษอำนาจเจริญ